สวัสดีสมาชิก Facebook Fanpage Gu Bonsai นะครับ แล้วก็สมาชิก YouTube Channel Gu Bonsai ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Gu Bonsai Workshop นะครับ ผมจะมาทำต้น หมากเล็กหมากน้อย ติดซากนะครับ ครับผมสำหรับหมากเล็กหมากน้อยติดซากต้นนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำวันนี้ก็คือนะครับ ผมจะทำการ ริดใบนะครับ แล้วก็ เข้าลวดกิ่งที่แตกออกมาใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าใบจะแก่มากแล้วนะครับ ก็จะริดใบแล้วก็เข้าลวด แล้วก็ สิ่งสำคัญในการทำไม้วันนี้นะครับ ด้วยความที่หมากเล็กหมากน้อยต้นนี้ มีซากนะครับ ผมจะทำการทายารักษาซาก ให้ดูนะครับ ครับผมก่อนที่จะทำนะครับ จะขอเล่าที่มาที่ไปของต้นหมากเล็กหมากน้อยต้นนี้ก่อนนะครับ หมากเล็กหมากน้อยต้นนี้ได้มาด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ พอดีว่าไป ซื้อต้นไม้กับ พี่คนหนึ่งที่รู้จักกันนะครับ ไปซื้อต้นตะแบกน้ำนะครับ ซื้อประมาณ 2-3 ต้นนะครับ แล้วทีเนี้ย พี่เขาเกิด ใจดีนะครับ เหมือนคุยกันถูกคอ เขาก็ แถมต้นนี้ให้นะครับ ทีนี้ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ เกือบ 6 ปีนะครับ ที่ผมได้ต้นนี้มาอยู่กับผมนะครับ ก่อนหน้านี้ไม้ต้นนี้เกือบจะจบไปแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีรอยแผลตรงนี้นะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นเมนหลักนะครับ และทีนี้ เหมือนมันตายนะครับ แล้วก็มีกิ่งใหม่ตัวนี้กิ่งนี้แตกออกมาใหม่ ก็เลยตัดส่วนนี้ทิ้งไปนะครับ ก็เลยต้องมาสร้างใหม่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เพิ่งสร้างได้ประมาณน่าจะ 2 ปีเศษๆนะครับ ก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางไปแล้วหลายครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซาก นะครับ ก่อนหน้านี้เหมือนจะมีส่วนนี้ยังไม่ตายนะครับ เหมือนจะมีน้ำเลี้ยงอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็กลัวว่าเขาจะตายลงไปอีก ก็เลย เดี๋ยวจะรักษาซาก เอาไว้นะครับ โดยวันนี้จะ ทายารักษาซากไว้นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเรามาทำการริดใบกันก่อนนะครับ ก่อนริดใบเนี่ยก็จะ ใช้ผ้ามาหุ้มไว้บริเวณนี้ก่อนนะฮะ อาจจะหุ้มไว้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะว่าใบส่วนใหญ่จะอยู่ทางนี้ เวลาเราริดใบมันก็จะไม่หล่นมาด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ใบค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าเข้าช่วงหน้าหนาวเนี่ย ตามปกติแล้ว หมากเล็กหมากน้อยเขาก็จะ ทิ้งใบนะครับ ใบก็จะแก่แล้วก็ร่วงไปตามธรรมชาติครับ เพราะฉะนั้น นี่ก็ร่วงไปแล้วส่วนหนึ่งนะฮะ แล้วใบก็แก่มาก ผมไม่ค่อยได้บำรุงนะครับ รู้สึกว่าใบจะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เหมือนจะ สีจะไม่ค่อยเขียวสดเท่าไหร่นะครับ จะกลายเป็นออกเหลืองๆ เหมือนกับธาตุอาหารไม่เพียงพอในดินนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะบำรุงให้หนักเลยนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้ด้วย ก็จะริดใบออกประมาณนี้ฮะ ตอนนี้อาจจะ ฟางกล้องเอาไว้นะครับ ไม่ได้เอามาถือเหมือนแต่ก่อน เพราะว่า เวลาที่ทาน้ำยาทาซากเนี่ย จะต้องใช้2มือนะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็จะ แกะลวดออกก่อนนะครับ แกะลวดเดิมออก แต่จริงๆแล้วลวดก็ยังไม่ได้หุ้มอะไร มีบางกิ่งเท่านั้นเองที่หุ้มไปแล้ว เดี๋ยวจะเข้าลวดกิ่งใหม่นะครับ อย่างกิ่งนี้ออกมาใหม่ กิ่งรายละเอียดพวกนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไว้ให้หมด โอเคครับ พอ คัดกิ่งไปเรื่อยๆ รู้สึกว่ากิ่งจะยืดเกินไปนะครับ ผมก็เลย เริ่มใหม่นะครับ เลยตัดออกซะเยอะเลยนะครับ ก็เริ่มใหม่เลย เหลือไว้แค่ประมาณนี้นะครับ ไม่แน่อาจจะ ตัดกิ่งนี้ลงด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวขอนั่งพิจารณาดูก่อนอีกสักพักหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวตั้งทรงไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทาซากเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูน้ำยาทาซากกันก่อนนะครับ น้ำยาทาซากเนี่ยผมซื้อมานานแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 4-5 ปีได้แล้วนะครับ แต่ยังใช้ไปนิดเดียวนะครับ ยังเหลือตั้งเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ผมก็จะมีตัวน้ำยาทาซากตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ ข้างขวดก็จะเขียนเอาไว้ว่า สำหรับทาซากไม้ป้องกันแมลง ทาขณะพื้นผิวเปียกจะได้สีขาวนวลนะครับ แล้วก็ ดอกจันเอาไว้ว่าระวังเข้าตาด้วยนะครับ นี่นะฮะ เสร็จแล้วผมก็จะมีพู่กันอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคฮะ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อกี้ตรงข้างขวดบอกว่าถ้า ซากไม้ มี ผิวที่เปียกนะครับ เราจะได้สีขาวนวล เพราะฉะนั้น ผมจะทำให้ซากไม้ตัวนี้เปียกก่อนนะครับ โดยการฉีดน้ำ นะฮะ พรมน้ำที่ซากไม้ที่จะทานะครับ บริเวณที่จะทา นะฮะ พรมให้ทั่ว แบบนี้ก่อนนะครับ พรมเยอะๆเลย ให้มันเข้าไปในเนื้อไม้ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเริ่มทาเลยนะครับ จะเทน้ำยาตัวนี้ลงมาที่ฝา ตัวน้ำยาเนี่ยนะครับ จะมีสีเหลืองนะครับ สีเหลืองๆนะครับ กลิ่นนี่ค่อนข้างฉุนนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ อย่าไปดมนะครับ กลิ่นค่อนข้างฉุนทีเดียวนะฮะ ก็จะใช้แปรงนะครับ จุ่มลงไปนะฮะ แล้วก็ค่อยๆปัดไปกับซากไม้ นะฮะ พอเราทาไปปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่ามันเป็นสีเหลืองอยู่นะฮะ นี่ฮะ ทาส่วนไหนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสีเหลือง ทีนี้ พอมันแห้งนะครับ ทิ้งไปสักประมาณ 10-20 นาทีเนี่ย ซากไม้จะเริ่มเป็นสีขาวนวลนะครับ ตามที่ข้างขวดบอกเอาไว้เลยนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำเนี่ย พอเวลาทาซากไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะ เป็นสีขาวนวลเหมือนกันนะครับ ก็จะทาไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วหมากต้นเนี้ยซากเขาก็เป็นสีขาวนวลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านานไปมันจะผุนะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ทาซากนะครับ รักษาซากเขาไว้ครับ จะทาไปแบบนี้จนทั่วเลยนะครับ ทาให้เข้าทุกซอกทุกมุมนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทาซาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะ ทาทั่วทุกบริเวณแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่านะครับ ซาก ที่ผมทาน้ำยาไปเนี่ย ก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะ สีเหลืองๆแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ อีกสักประมาณ20 นาทีนะครับ มาดูอีกทีนึงว่า ไอ้จุดที่มันเป็นสีดำเนี่ย ซากสีดำๆเนี่ย มันจะกลายเป็นสีขาวนวลไหมนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ กลับมาดูกันนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ จุดที่เคยเป็นสีดำสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ กลายเป็น สีออกเทาๆขาวๆนะครับ ยังไม่ได้ขาวแบบขาวเต็มที่นะครับ อันนี้คือ น้ำยามันก็ได้เริ่มเข้าไปทำปฏิกิริยานะครับ ก็เริ่มที่จะ มีสีขาวขึ้นมานิดๆแล้วนะครับ ทีนี้ การทาซากเนี่ยนะครับ อย่าง ที่ผมเคยทายารักษาซากมาเนี่ย ก็ จะไม่ได้ทาทีเดียว แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ คือถ้าทาทีเดียวเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้แต่มันจะอยู่ได้นานกว่าไม่ทานะครับ ผมแนะนำว่าควรจะทาเดือนละครั้งนะครับ หรือ2เดือนครั้งก็ได้ หรือจริงๆจะทาอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับ แต่ผมคิดว่า ผมทาเดือนละครั้งก็น่าจะโอเคนะครับ มันก็จะขาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีความนวลขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งทาบ่อยๆ ยิ่งดีนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นการ ทายาทาซากให้กับ ต้นไม้ที่มีซากนะครับ ตัวน้ำยาทาซากเนี่ย หลายท่านอาจจะสงสัยว่าผมได้มาจากไหนนะครับ ก็สั่งซื้อมาจาก ในอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับ น่าจะเป็นของพี่ภู พัทยานะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมซื้อมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว ตอนนั้น สั่งซื้อจากทางเว็บบ้านเขียวนะครับ เพราะว่าเห็น มีลงเอาไว้ในกระทู้นะครับ ก็ ซื้อมาก็ยังใช้ไม่หมดนะครับ หลายปีมาก เพราะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยได้ทา แต่เอามาใช้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่า ผมทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ถ้าผม ลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้เห็นก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปกับหมากเล็กหมากน้อย ติดซากต้นนี้นะครับ สวัสดีครับ